เราจะไปถามความคืบหน้ากรณีล้อหล่นรางหลุดกับรัฐมนตรีช่วยคมนาคมคุณสุรพงษ์ปิยะโชตินะฮะเรื่องเกี่ยวกับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองช่วงเย็นเมื่อวานสวัสดีครับรัฐมนตรีช่วยสุรพงษ์ฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณสรยุทธคุณ
ไบรท์ค่ะ
ไว้
คุณพี่วาคุณไบร์ทครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับตกลงได้สรุปได้หรือยังว่าสาเหตุเกิดจากอะไรล้อหลุดเมื่อวานฮะ
ครับสาเหตุจริงๆที่เราตั้งเราดูกันตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ
ครับ
สาเหตุจริงๆก็คือล้อหลุดเนี่ยเกิดจากไอ้ไอ้ลูกปืนนะครับแบริ่งนะครับ ที่ประคองล้อเนี่ยครับ
อืม อืม
หลุดออกมาจากเบ้านะครับแล้วก็ทำให้ตกลงมาถูกรถแท็กซี่นะครับ
อืม อืมลูกปืนประคองล้อหลุดออกจากเบ้า คือมัน
ไกด์วิวครับ
มันเป็นล้อยางถูกไหมฮะ
คือคือล้อตัวนี้ครับ
มันก็
เป็นล้อยางสำหรับประคองอะนะครับประคองนำร่องนะครับ
อืม
เป็น guide wheel ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รับน้ำหนักอะไรนะครับแต่เป็นล้อประคองให้มันเป็นแนวนะครับ
ฮะ อ่า ใช่ฮะ อ่าคราวนี้ผมผมกำลังให้ท่านรัฐมนตรีอธิบายเพื่อจะไล่ภาพให้คนเห็นชัดเจนคือรถไฟฟ้าโมโนเรลคือเขาเรียกว่ารถไฟฟ้าเบาเนี่ย
ค่ะ
ไม่ใช่ heavy rail แบบ
ครับ
บี ที เอส สีเขียวอย่างนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่าเหมือนสายสีชมพูกับสีเหลืองมันก็คือว่ามันจะมีปูนคานปูนตรงกลางแล้วก็เป็นรถไฟฟ้าตั้งอยู่แล้วก็ใช้ล้อไอ้ตัวเนี้ยประกบสองข้างแล้วก็มีรางจ่ายไฟถูกไหมฮะ
คนละแบบ ครับ ครับถูกต้องครับ
อ่า
แต่ข้างในก็มีตัวล้อวิ่งนะครับ ในรางนะครับ ตัวล้อจริงๆเนี่ยสำหรับรับน้ำหนักรถอะอยู่ข้างใน
อ่า
แต่อันนี้เป็น
อ๋อตรง ตรงกลางเนี่ยที่รับน้ำหนักมันก็จะมีล้อจริงๆอยู่ตรงกลางอยู่เหมือนกัน
ครับอยู่ตรงกลางทั้งหมดครับ สิ่งที่หนักๆอยู่ตรงกลางทั้งหมด ไอ้ที่เห็นด้านข้างคือรางจ่ายไฟกับล้อล้อประคองนะครับ ล้อประคองคือก็คือเป็นเป็นไกด์วิวนะครับ
อ่าอ่าเพราะฉะนั้นล้อประคองที่ว่านี้ก็คือประกบสองข้างของของไอ้ตัวตัวตัวฐานหลักถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วแล้วไอ้ลูกปืนของล้อประคองมัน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 แตกมันหลุดยังไง
คือคือตัวเนี้ยครับ อ่าที่เรา ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ
อืม
เมื่อคืนเราก็เริ่มมีมาตรการนะครับหนึ่งหาสาเหตุเร่งด่วนที่สุดนะครับ
อืม
ก็ไปดูว่าเอาเกิดจากว่าเบ้าลูกปืนเนี่ยหลุดจากล้อนะครับ
อืม
นะครับ ทั้งเอ่อเราก็ไปดูว่าเกิดจากอะไรนะครับ
อืม อืม
ก็เกิดจากว่ามัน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 หลวมหลวมและหลุดนะครับ
อืม
และประการที่สองนะครับ เราก็เข้าไปที่ไปดูแผน พี เอ็ม ของระบบนะครับ
อืม
จริงๆอ่ะล้อตัวนี้นะครับ เราก็เอาสเปคมาดูนะครับ เมื่อคืนร่วมกันนะครับ ระหว่างทางผู้ประกอบการนะครับ
ครับ
แล้วก็ทางของอธิบดีทางกรมรางนะครับแล้วก็ทางรฟมนะครับ
อืม อืม
สามปาร์ตี้นะครับ เราเข้าไปด้วยกัน
ครับ
นะครับ
อืม
ก็เข้าไปดูในศูนย์ซ่อมทั้งหมดนะครับ
อืม
ไอ้ล้อตัวนี้ครับ จริงๆอายุการใช้งานนะครับ ประมาณ สามแสนสองหมื่น ชั่วโมงนะครับ
สามจุดสองแสนชั่วโมง
ไอ้ตัวที่หลุดออกมานะครับ
อืม
อ่าใช้งานประมาณ หกหมื่นสองพัน ชั่วโมงนะครับ
อืมหนึ่งในห้าเท่านั้นเอง
อ่าอันที่หนึ่งนะครับ ครับประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืมอืม
อ่าประเด็นที่สองนะครับอ่าแผน พี เอ็ม นะครับของของของระบบเนี่ยล้อเนี่ยครับ
อืม ครับ
มันก็จะมีทุกๆหนึ่งวัน ทุกๆเจ็ดวันทุกๆสิบห้าวันนะครับ
อืม อืม
อันเนี้ยเพิ่งผ่านไปได้สามวันนะครับในการในการดูนะครับ
อืม
อ่าวันนี้ทุกคนอ่าก็เราเข้าไปดูแล้วนะครับจริงๆเนี่ยสันนิษฐานค่อนข้างจะตรงแล้วว่า มันมี defect มาจาก โรงงานนะครับเฉพาะตัวล้อนะครับ
อืม อ่า
เฉพาะ part ของล้อมี defect มาจากโรงงานเพราะฉะนั้นมาตรการแรกนะครับ
อืม
เราก็เลย อ่า spare part ล็อตนี้นะครับก็เลยลองสั่งให้ระงับการใช้งานแล้วก็ให้ตรวจสอบทั้งหมดนะครับ
อืม อืม
นะครับประการที่สองนะครับ วันนี้ถ้าสังเกตนะครับเมื่อคืนเราก็มีตกลงมาตรการกันว่า
อืม อืม
รถ ทุกขบวนที่ออกมา
อืม
จะต้องถูกตรวจสอบกัน all check ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกส่วนครับ
อืม อืม
แล้วก็ release นะครับหรือ approve นะครับให้ออกจาก
อืม
ขึ้นสู่รางได้เนี่ยด้วยสามปาร์ตี้ก็คือกรมรางรฟม.แล้วก็ผู้ประกอบการนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะเห็นว่าทุกขบวนเนี่ยเราจะถูกสั่งระงับแล้วก็ทยอยออกมาโดยการ
อืม
all check ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ก็ออกมาวันนี้ก็คือจะสี่สิบนาที ออกคันหนึ่งนะครับแล้วค่อยๆลง all check จนครบขบวนนะครับทั้งหมดมีประมาณ สามสิบขบวนนะครับ
โอ
นะครับที่จะที่จะใช้วิ่งเนี่ยนะครับวันนี้เราสั่ง
้
เช็คร้อยทั้งหมดนะครับ
เป็นที่มาที่ทำให้วันนี้มีคนบอกว่ารถไฟฟ้าช้าใช่ไหมฮะสายสีเหลืองเนี่ย
ออเช็ค ครับเพราะว่าเพราะมาตรการที่เรา มีมาตรการว่าให้ all check ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกขบวนทุกส่วนนะครับ
อืม
แล้ว คันไหนที่ผ่านการแอปพรูฟทั้งหมดโดยสาม สามส่วนนี้สามปาร์ตี้ก็คือกรมรางรฟม.และผู้ประกอบการนะครับ
อืม
ก็ release ร่วมกันแล้วก็ปล่อยออกครับ
ครับคือทำให้กำหนดเวลาการปล่อยเนี่ยล่าช้ากว่าปกติถูกไหมเช้าวันนี้เพราะเหตุจำเป็นด้วยความปลอดภัย
ครับผมเพื่อความปลอดภัยครับ
อืม
แล้ววันนี้ spare part ล็อตนี้ที่เกี่ยวกับล้อทั้งหมดอ่ะเรา ให้ระงับใช้ก่อนนะครับให้ระงับใช้แล้วก็
อืม
ดูสาเหตุจริงๆนะครับว่าว่ามันเป็นยังไงนะครับ
อืม คือเบื้องต้นตอนนี้เนี่ยเป็นเป็นเป็นที่ตัวล้อจากโรงงานที่ส่งมานั่นแหละถูกไหมฮะ
ก็จริงๆก็คือเรื่อง defect ล้อ ถูกครับ defect จากล้อครับ
อ่าเพราะฉะนั้นปัญหาก็คือไอ้ล้ออันนี้เนี่ยมันก็ของใหม่มันก็แปลว่ามันก็มีล้ออื่นๆที่วิ่งอยู่ตอนนี้ถูกไหมแต่เราใช้วิธี all check ทุกวันแล้วต่อไปนี้เฉพาะหน้าถูกไหมครับ
ครับ ครับก็คือก็คือเราสั่งมาหลายๆชิ้นนะฮะ คุณสรยุทธ
ฮะ
บางทีอ่ะบางทีอาจจะมี defect อันหนึ่งจริงโรงงานอ่ะเขาก็มีเขาก็มีการ all check อยู่แล้วครับแต่บางอันมันอาจจะหลุดรอดในการ
อืม
all check ออกมานะครับก็เหมือนรถยนต์นะครับที่ว่าไปเจอชิ้นหนึ่งทั่วๆไปนะครับ
อืม ครับ อืม
อันนี้ก็คือเป็นเหตุการณ์นั้นนะครับอันนี้ก็คือต้องอันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าเป็น
อืม
defect จากอุปกรณ์
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ล้อยางประคองประคองรถเนี่ยมันก็สั่งมาจากโรงงานเดียวกันใช่ไหมฮะในต่างประเทศ
ครับสั่งมาจากต่างประเทศครับ
เออ
มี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  number rig มี lot number มีทุกอย่างครับเราสามารถเช็คย้อนกลับได้หมดนะครับวันนี้เราเช็คย้อนกลับเจอแล้วมาจากล้อแล้วผลิตล็อตไหนวันที่เท่าไหร่เป็น
อืม
number ที่เท่าไหร่ที่ออกมาจากสายพานเราเรารู้หมดแล้วนะครับ
เออ
วันนี้เราก็เอาที่เหลือนะครับมาทดสอบนะครับ
ครับ
ว่ามี defect ไหม
อืม
ถ้าไม่มี defect ก็นี่ไป
อืม
อ่า run ต่อไปได้ถ้าอันไหนมี
อืม
defect เราก็ manage ทั้งหมดนะครับวันนี้ถือว่าเป็นการ
ครับ
all check ทั้งระบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืมแล้วแล้วหลังจากนี้จะยังไงต่อฮะท่านฮะหมายถึงหลังจากวันนี้วันนี้ไปเอาเช็คที่ทำให้อ่าเข้าใจได้คือก็ปล่อยออกมาไม่ได้มันก็ต้องให้เกิดความมั่นใจก่อนถูกไหมฮะ
ค่ะ
แต่หลังจากนี้จะทำยังไงต่อวันต่อวันเนี่ยฮะ
ครับผม ก็เดี๋ยว ชั่วโมง all check ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวก็เราพรุ่งนี้เราระดมสภาพกำลังทั้งหมดครับ all check ทุกคันทุกขบวน
อืม
จนแน่ใจว่าปลอดภัยครับเราถึงจะมีการ release ออกจากระบบ
อืม
แล้วก็ปล่อยออกไปนะครับ
อืมอืม แล้วไอ้ spare part คืออะไรที่ใช้เอาไว้สำหรับสำหรับชุดนี้ก็หยุดไว้ก่อน
อยู่ได้ก่อนครับทั้งหลอด
อ่า แล้วแล้วมาตรการต่อไปจะยังไงต่อฮะท่านฮะหมายถึงอันนี้คือเฉพาะหน้าก่อนถูกไหม
ครับเฉพาะหน้าครับต่อไปก็คือ อ่าบางส่วนนะครับก็ต้อง ไอเฟสเข้ามานะครับสำหรับเป็น spare part สำรองนะครับ
อืมอืม
แล้วก็วันนี้จากที่
อืม
แผน เอ็ม พี ครับ Preventive Maintenance เนี่ย หนึ่งเจ็ดสิบห้าเนี่ยวันนี้เรา เอาหนึ่งกับเจ็ดเลยครับ
อืม
นะ
อืม
ทุกๆเจ็ดวันเราจะ ล่นชั่วโมงการ พี เอ็ม ลงมาในช่วงที่มันจนกว่าเราจะแน่ใจว่าทุกอย่างเข้าสู่เหตุการณ์ปกติแต่จริงๆมันเป็น
อืม ครับ
defect ล้อเดียวนะคุณสรยุทธที่มันหลุดออกจากระบบ คิวซี
ฮะ
ของทางโรงงานเข้ามา
อืม ไอ้ไอ้ขบวนหนึ่งเนี่ยมันอันอันนี้ไม่ใช่ล้อไม่ใช่ไม่ใช่ล้อหลักล้อหลักเนี่ยมันจะอยู่ในตรงกลางถูกไหม
ถูกครับล้อหลักอยู่ในตรงกลางครับที่รับน้ำหนักอะไรทั้งหมดนะครับ
อืม
อันนี้เป็นข้อเป็นเป็น guide wheel อะครับเป็นล้อนำทางเป็นล้อที่ประคองเป็นล้อที่ ประคองให้รถมันเดินไปได้
อืมอ่า
ครับกำหนดทิศทางนะครับ
ครับเมื่อวานนี้ก็ยังสามารถ
ไม่มีไม่ได้เป็นตัวรับน้ำหนักนะครับ
ไอ้ขบวนหนึ่งมีกี่ล้อเนี่ยไอ้ล้อล้อประคองเนี่ยฮะ
ขบวนหนึ่ง สี่ล้อครับ
เออแล้วเมื่อวานนี้หลุดมาล้อหนึ่งก็วิ่งกลับสถานีได้ฮะ
ก็ก็ได้ครับไม่ไม่ไม่ปกติมันยังเหลืออีกสามล้อที่ทำงานนะครับ
อืมอืม
ที่
เข้าใจเข้าใจทีนี้
ครับ
อ่าเมื่อวานนี้เห็นพูดกันถึงเรื่องเซ็นเซอร์ คือมันควรจะมีระบบเซ็นเซอร์ว่าถ้าเกิดมันมันเริ่มผิดปกติหรือมัน crack เนี่ย มันควรจะหยุดถูกไหมฮะหรือยังไง
ครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เราให้ไปดูแลจริงๆแล้วอ่ามันจะมีห้อง control อยู่แล้วนะครับ
อืม
มันจะมีระบบ อ่าอนัตสัญญาณอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูว่า อันนี้องค์ประกอบตัวเนี้ยมันมันยังไง อันนี้นี่เรายังไปไม่ถึงครับ แต่เราไปถึงเรารู้ว่าล้อเนี่ยมัน defect จากโรงงาน
อืม
แล้วเราก็จัดการตรงนี้ก่อน แล้วเราก็ไป release ระบบ
อืม
ต่อไปเราก็มาดูเรื่องของเอ่อแล้วตรงนี้ว่ามันมันลิงก์ถึงกันยังไง
ครับ
ก็เหลือเหลือนิดเดียวครับ เพราะว่าเราทำเราทำเป็นสามปาร์ตี้นะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ
อืม ครับ
เพื่อความชัวร์เข้าไปเข้าไปตรวจสอบ
อ่า
เพราะฉะนั้นพอเราจะสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนสูงสุดนะครับแต่วันนี้ยืนยันว่าเป็นเป็น
อืม
defect จากล้อนะครับ ที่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 เราได้เห็นสาเหตุตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนก็ทำงานกันทางเจ้าหน้าที่ทั้งฝั่งของราชการเองทั้งฝั่งของผู้การเองก็ทำงานกันทั้งคืนนะครับ
ครับ
แล้วก็ release ทั้งระบบแล้วก็ปล่อยออกไป ที่ปล่อยออกไปนี่คือ
อืม
release ปุ๊บ all check ร้อยเปอร์เซ็นต์ละว่าปลอดภัยนะครับ
ครับ ครับครับแต่นี้อย่างที่ท่านรัฐมนตรีสุรพงษ์บอกเมื่อวานนี้ก็คือว่าไอ้นี่ความจริงเรื่องใหญ่เพราะมันทำให้เกิดปัญหาความเชื่อมั่นว่าคนที่อยู่ข้างล่างมันจะตกลงมาอีกไหมถูกไหม
ครับคุณสยุทธครับ
อืม
ฮะ
ค่ะ
ครับ
เออมันต้องสร้างความเชื่อมั่นว่ามันจะไม่ร่วงลงมาแบบนี้
ครับ
อืมฮะ
อ่าคือคือตัว defect เนี่ยมันไม่ควรเกิดนะครับ จากจากล้อเนี่ยนะครับคือจริงๆในโลกเนี่ยนะครับ
ครับ
มันเกิดมาหนึ่งครั้งที่บราซิลนะครับเมื่อสี่ปีที่แล้วนะครับ
อืม
โอบราซิลฮะ
ครับเมื่อสี่ปีที่แล้ว ครั้งที่สองก็เกิดที่จีนเมื่อสองปีที่แล้วอันนี้ครั้งที่สามครับ
อืม อันนี้เป็นครั้งที่สามในโลกเลยนะฮะ
นี่เป็นครั้งที่สาม ใช่ครับผม
อ่าไอของที่บราซิลเนี่ยก็ล้อหรือว่ารางฮะ
ล้อตัวเดียวกันครับจีนก็ล้ออันเดียวกันครับ
อ๋ออันนี้คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับพูดง่ายๆคือไอตัวล้อเนี่ยมีปัญหาล้อประคองรางเนี่ย
ครับผมล้อประคองรางครับ
ถูกไหมฮะของเราเป็นเคสที่สามในโลก
ครับครับ เคสที่สามในโลกครับ
อ่าแล้วเมื่อวานที่ท่านพูดถึงการลงโทษอะไรยังไงนี่มันเป็นยังไงฮะ
คือเดี๋ยวระบบลงโทษนะครับก็คงมันมีระบบมีสัญญามีอะไรอยู่แล้วครับ แล้วมีระบบประกันความเสียหายทั้งของอ่าทั้งของทรัพย์สินและทั้งชีวิตทั้งหมดนะครับเพราะมัน all risk อยู่แล้วครับ
อืม
อันนี้คง
ครับ
cover ไปทั้งหมด อันนี้ผมไม่ได้ห่วง
อืม
ผมห่วงว่าพรุ่งนี้ต่อต่อไปนะจะไม่ให้เกิดอ่ะเราต้องต้องทำยังไงมาตรการสร้างความเชื่อมั่นเป็นยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้บ่ายนี้เราก็จะมีประชุมเชิญผู้ประกอบการเชิญรฟม.เชิญกรมรางนะครับ
ใช่ อืม อืมอืม
ทุกส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ครับ
เข้ามาประชุมร่วมนะครับ
อืมอืม
สรุปสาเหตุและมาตรการขั้นต่อไป
ครับ ครับ
ทำยังไง แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือความเชื่อมั่นและความปลอดภัยนะครับ
อืม
ที่เราจะเน้นนะครับคุณสยุทธคุณไบร์ทครับ
อืม ครับ ครับเมื่อวานนี้โชคดีนะไม่ลงมาโดนใครเป็นอันตรายนั่นน่ะ
ครับ ถือว่าโชคดีครับ อันนี้มันก็ต่างต่างจาก
อืม
สีชมพูซึ่งเป็นอันนั้นเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ แต่อันนี้อันนี้เป็น อันนี้เป็น defect จากล้อจริงๆแต่ก็ต้องอันไหนเดี๋ยวนี้ต้องยอมรับอะครับ
อืม อืมอืมไอ้สีชมพูนั้นอันนั้นเป็นกรณีของไอ้ไปดึงชีทพายจริงๆใช่ไหม
อันนั้นเป็น defect ครับเรื่องของว่ามีตุไปกระแทกครับ
หมายถึงยังไงตรงไอ้วันนั้นมันก็ยังไม่ชัดเท่าไหร่หมายถึงไอ้เครนไปกระแทกไอ้ตรงตรงรางตรงที่ยึดรางเลยเหรอ
ครับ คือคนเข้าปาร์ตี้ที่สี่เข้าไปทำงานหรือถอนครับ
อ๋อ
แล้วก็
เออ
ไปกระแทกนะครับแล้วก็ไม่ไม่น่าจะแจ้งให้กับทางเอ่อ โอเปอเรเตอร์ทราบหรือผู้เกี่ยวข้องทราบ
อืม ครับ
นะครับอ่าเพราะเป็นเพราะว่าเขาก็ไป outsource กันอีกที่หนึ่งซึ่งไม่แน่ใจครับเดี๋ยวระบบนั้นเขาคงไปไล่กันเองแต่อันนั้นน่ะถือว่ามัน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 ยังใหม่อยู่อ่ะจริงๆแล้วครับ
อ่า ครับครับแต่อันนี้เราก็ต้องสรุปสาเหตุออกมาให้ชัดเช่นเดียวกันกับสายสีเหลืองนี่ถูกไหมฮะ
อันนี้ชัดแล้วครับ ไอ้สีเหลืองเนี่ยชัดแล้วว่า defect จากล้อครับ defect จากผู้ผลิตล้อที่เราเราสั่งระงับหลอดแล้วก็ให้เอาหลอดใหม่มาดูแล้วก็ แล้วก็ release ร้อยนะครับ
อืมอืมอ๋อเพราะสีเหลืองไอ้เมื่อวานนี้ชัดเจนแล้วอะไรล้อมีปัญหาแหละพูดง่ายๆเหมือนผลิตอะไรมาจากโรงงานพันชิ้นหมื่นชิ้นอาจจะมีบางชิ้นที่เกิดปัญหาตรงนั้นแหละ
ครับผม บางชิ้นที่มันหลุดรอดครับ คิว ซี ออกมาระบบ Quality Control ออกมา
อ่าไม่ได้เป็นปัจจัยอื่นเลย
ไม่เป็นปัจจัยอื่นครับ
ตอนนี้ก็ต้องสร้างความเชื่อมั่นว่าไอ้ที่เหลือเนี่ยที่ยังเป็นอะไรเหลืออนาคตที่จะเข้ามามันจะไม่เกิดปัญหาแล้วหลุดลงมาอีก
ครับ ครับวันนี้ที่เราทำได้จริงคือเราออเช็คร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งผมว่าเป็นระบบที่ดีที่สุดใน รับประกันของเรื่อง Quality Control นะครับ
อืมอืม
พอร้อยเปอร์เซ็นต์เสร็จแล้วทุกอย่างสมบูรณ์แล้วถึง release ขบวนออก
อ๋อ
สู่ระบบรางได้ครับ
ครับครับส่วนสีชมพูยังต้องสรุปอีกทีหนึ่งถูกไหมฮะ
สีชมพูก็คือรางหลุดก็คือเกิดจากตรงนั้นไม่มีอะไรสรุปแล้วครับสุยุทธก็ประมาณนั้นเลยครับ
โอ้ไม่ไม่ถึงไอ้คนงานที่มันมายกเครนมันยอมรับหรือยังว่ามันไปกระแทกตอนแรกยังไม่หลุดแต่ไม่ยอมบอกก็ถึงเวลามันหลวมแล้วแล้วถึงเวลาพอรถตรวจมาปึ๋งก็ครึ่งเลยนั่นน่ะเขารับหรือยัง
ก็คือก็คือมันมันมีคงมีรอยกระแทกอยู่นะครับตรงนั้นคือตรงนี้ผมไม่ไม่อยากลงไปลึกจนกว่ากระบวนการมันจะเสร็จครับเพราะมันมีของระบบ
อืมอืม
หลายๆส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ
ครับครับเข้าใจ โอ้โหนี่เข้ามารับงานเจอรถไฟฟ้าสองสีเลยนะคุณสุรพงษ์นะ
ครับ ก็ก็ไม่อยากให้เกิดนะครับจริงๆอยากให้พี่น้องประชาชน
เออ
มีความมั่นใจในระบบรางแล้วก็เลือกใช้บริการสาธารณะให้เยอะขึ้นนะครับ
อืมอืมอืม
จริงๆความตั้งใจของการสร้างระบบรางไฟฟ้าในกรุงเทพเนี่ยเพื่อเราจะให้พี่น้องประชาชนมีทางเลือกเพิ่มขึ้นแล้วเราจะได้จำกัดเรื่องของ รถส่วนบุคคลเพื่อลด
อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับจริงเป้าหมายเรานะครับแล้วก็มีการมีค่าใช้จ่ายที่ถูกลงนะครับเป้าหมายที่เราที่เรา
ครับครับ เข้าใจครับ เข้าใจ นะ
จะไปถึง
อ่าไอ้ล้อหลุดของเราเป็นครั้งที่สามในโลกนี้ไอ้รางหลุดนี่ในโลกนี้เคยเกิดไหมท่านต้องมีสถิติแล้วนะ
ครับ รางหลุดถ้าเป็นอุบัติเหตุอย่างนี้คงมีแต่เราละครับวันนี้ <laughs> มันเป็นอุบัติเหตุคือคือต้องต้องต้องชี้แจงว่าวันนั้นนะครับ
ฮะ
การส่งการส่งมอบพื้นที่ส่งมอบแล้วแล้วก็มีคน อีกปาร์ตี้หนึ่งที่สี่นะครับ
มาคืนพื้นที่
เข้าไปขอ
อืม
ทำงานในเรื่องของระบบไฟฟ้าประปานะครับ
อืมอืม
แล้วเขาก็เข้าไปทำ
ครับ
ขออนุญาตเข้า
อืม
แล้ววันนั้นอ่ะ แล้วก็เขาก็เสร็จแล้วเขาก็ออกแต่วันนั้นน่ะพอเขาเกิดเขาไม่ได้แจ้งออกหลังจากวันนั้นเราก็มีมาตรการว่าหนึ่งนะครับต่อไปใครจะเข้าไปทำอะไรที่ใต้ระบบราง
อืม
ทั้งสีเหลืองสีชมพูทั้งหมดอะครับ
อืม
เอาเป็นบทเรียนว่าต้องขออนุญาตสามปาร์ตี้นี้นะครับก็คืออ่ากรมกรมกรมรางครับในฐานะเป็นโอเปอเรเตอร์เอ้ยในฐานะ
อืม ขนส่งทางราง รฟม ผู้ประกอบการอืม
regulator นะครับรฟมในฐานะโอเปอเรเตอร์นะครับ
อืม อืม อืม
นะเข้าไปดูแล้วก็ผู้ประกอบการที่อยู่ในกับโอเปอเรเตอร์สามปาร์ตี้นี้ต้องแอปพูฟพร้อมกันเข้าทั้งเข้าทั้งออกในการส่งมอบพื้นที่คืนนะครับ
อืม อ๋อ
มาตรการนี้เราได้ออกไปชัดเจนนะครับแล้วมีโทษ
อืม
เยอะครับถ้าเกิดฝ่าฝืนนะครับ
อืม ครับไม่มีอ่าอันนี้คือได้ออกมาตรการแล้วว่าต่อไปไม่ใช่นึกอยากจะเข้าก็เข้าไม่ได้แล้วนะ
ใช่ครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเข้าไม่ได้แล้วครับ
นะฮะไอ้ท่านถามหรือยังอะไรรางไอ้น็อตรางเนี่ยตัวยึดรางเข้ามาเมื่อไหร่ฮะ
ตัวยึดรางของสีชมพูเหรอฮะ
ใช่ครับ
สีชมพูตอนนี้ก็เสร็จเหลืออีกไม่กี่สถานีครับนิดเดียวจริงๆแล้ววิ่งได้ซีกเดียวนะส่วนสองสามสถานีเองครับ
อืม
วิ่งได้ซีกเดียวเอาไว้เป็น
อืม
feeder ให้กับระบบนะครับซึ่งซึ่งจริงๆก็ถือว่าว่า
อืมอืมอ่ะ
run ได้แล้วครับ
ครับครับไม่เห็นบอกว่าต้องสั่งจากต่างประเทศไอ้ตัวยึดแต่มันหลุดมาเป็นเป็นพันตัวเลยอ่ะ
คือจริงๆไอ้ตัวยึดอะครับ air freight มาเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อมาแล้ว
สิ่งที่มันขาดหายไปคือไอ้ตัวไอ้ราง รางนะครับมันมา air freight ไม่ได้ครับมันมีขนาดยาว ก็ต้องอันนี้ต้องมา
อ๋อ
sea freight อะครับ
ครับครับ
เหลือนิดเดียวครับเหลือไม่ได้เยอะแล้วครับ
<coughs> เข้าใจก็คือระหว่างนี้ก็เป็นใช้การฟีดก็คือใช้ข้างเดียวมาก่อนถูกไหมฮะ
ยี่สิบสี่สถานีนะครับ
อืม
ยี่สิบหกสถานี
ใช่ฮะ
วิ่งได้ปกติครับเป็นรูป U shape ปกติครับไปกลับได้ปกติยี่สิบสี่สถานีนี่คือว่าปกติ
ใช่ อืม
อีกสี่สถานีเนี่ยใช้เป็น feeder คือ run ได้ข้างเดียวคือเรารอตัวรางป่านนี้น่าจะใกล้แล้วนะครับเพราะมันมา sea freight นะครับ
ได้ ได้ครับอ่ะขอบคุณมากครับท่านรัฐมนตรีครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณสรยุทธคุณไบร์ทนะครับ
ขอบคุณนะ
ค่ะ
รัฐมนตรีช่วยคมนาคมสุรพงษ์ปิยโชติซึ่งกำกับดูแลกรมขนส่งทางรางอย่าง
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ที่เราบอกไปอ่ะตกลงสรุปแล้วที่นี่เลย
ล้อมี defect มาจากโรงงานค่ะ
เออ
สำหรับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะ สรุปแล้วเลยว่าล้อมี defect มาจากโรงงาน
อืม
ก็จะตรวจย้อนไป number อะไรล็อตไหน แล้วก็ล็อตนั้นทั้งล็อตเอามาตรวจว่ามี defect อีกไหม
แล้วเมื่อเช้านี้ที่หลายท่านส่งเข้ามาว่าล่าช้ารถไฟฟ้าสายสีเหลือง
อ่า
ได้คำตอบแล้วถูกนะ
เพราะว่าต้อง all check ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านใช้คำนี้นะคะ
อืม
อ่ะ ดังนั้นวันนี้ก็เลยจะค่อยๆปล่อยรถออกมาช้าหน่อยค่ะ
นี่เป็นที่มาที่มีการประกาศเมื่อเช้าที่ผ่านมารถไฟฟ้าสายสีเหลือง ปรับรูปแบบการเดินรถโดยขบวนรถไฟฟ้า
ให้บริการทุก สามสิบ นาทีค่ะ
ผู้โดยสารโปรดพิจารณา
วางแผนการเดินทางขออภัยในความไม่สะดวกครับ
เปิดให้บริการหกโมงเช้าถึงเที่ยงคืน ให้บริการทุก สามสิบ นาที Service every
Every thirty minutes ค่ะ
อ่ะ